เพียบครับมาแล้วก็มานั่งจอยกันตั้งแต่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ครับ แน่นทุกสัปดาห์ครับเหมือนเดิมเลยครับใส่เสื้อหงส์ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
มาฉลองแชมป์มาฉลองแชมป์
ถ้าอย่างเย็นตาโฟเนี่ยก็คือหงแดงแรงฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เพราะมันสีแดงเหมือนกันครับผมอร่อยแบบแชมป์ครับเป็นแชมป์มันก็ดูดีอย่างประมาณนี้แหละ ถ้าทางการก็ก๋วยเตี๋ยวโบราณนายสุครับพี่แต่ถ้าเป็นแบบเรียกกันติดปากก็คือไอ้เตี๋ยวเด็กหงส์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนใหญ่รุ่นรุ่นแม่รุ่นรุ่นยายเขาก็จะทำก๋วยเตี๋ยวกันอยู่แล้วครับเราอยากจะทำเหมือนกับอนุรักษ์ก๋วยเตี๋ยวโบราณไว้ครับซึ่งอย่างการทำน้ำซุปก็ยังเป็นน้ำซุปแบบโบราณเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับที่อันดับหนึ่งก็คือต้มยำเสร็จก็เย็นตาโฟแล้วก็ตบท้ายด้วยแห้งมันเป็นเอกลักษณ์ดีครับคือเราทำในสิ่งที่คนในสิ่งที่เราชอบอ่ะคือมันเป็นสีสันของของที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย ของสะสมที่มีอยู่ครับแล้วก็ซื้อซื้อเพิ่มบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับในบ้านก็จะมีของสะสมอยู่เยอะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยแบบทำให้มันสวยงามแล้วก็บางทีมี เอฟ ซี ลิเวอร์พูลมาจากหลายๆที่ครับเขาก็มาถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยมีคนรู้จักเยอะขึ้นมากเลยครับชายนาทชลบุรีก็มีครับแล้วก็เคยมีลูกค้าไลฟ์ไปหาน้องที่สงขลาหรือหรือภูเก็ตอ่ะเหมือนกับน้องเป็น เอฟ ซี ลิเวอร์พูลแต่อยู่ปากใต้ครับเขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาเที่ยวอยุธยาเนี่ยเดี๋ยวจะพาน้องขึ้นมามาเที่ยวอะครับ
ตกลงมากินก๋วยเตี๋ยวหรือมาถ่ายรูป
<laughs> ไม่รู้ เปิดแปดโมงครึ่งไม่เกินสี่โมงเย็นนะครับ
ก็อย่ามาผิดหวังนะครับดูดูข้างหลังนะครับเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ขายแค่สองวันครับมีพี่ๆอยุธยามาชวนให้ไปฉลองที่อยุธยาอยู่อะครับ
อยากฝากอะไรถึงแฟนผีไหม
เป็นกำลังใจให้นะครับ
เด็กหงเลี้ยง
จะมีต้มยำเย็นตาโฟแห้งแบบโบราณครับเส้นแนะนำก็จะเป็นเส้นบะหมี่เส้นเล็กโบราณช่วงนี้ก็จะมีเมนูพิเศษก็คือยำเกี๊ยวทอด พี่จอดให้ผมนิดนึงเดี๋ยวผมขอทำออเดอร์พี่ นี่ครับพี่วุ้นโฟสองแล้วก็บะหมี่เอ้ยแล้วบะหมี่ยำหนึ่งนะครับ แห้งโบราณนะครับ ตั้งแต่รอบที่แล้วเหมือนกับลูกค้าไกลๆครับที่เขาตั้งใจมาทานอ่ะเขาก็ถามว่าร้านเปิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับมีคนรู้จักเยอะขึ้นมากเลยครับเราขายแค่เสาร์อาทิตย์นะครับก็คือเหมือนกับแบบลูกค้าบังเอิญร้านเปิดเนี่ยก็จะแบบรีบเลี้ยวรถเข้ามาเลยครับก็มีพี่ๆอยุธยามาชวนให้ไปฉลองที่อยุธยาอยู่อะครับ แห้งโบราณนะ แมตช์สุดท้ายวันที่เอ่อคืนวันที่ยี่สิบห้าครับแล้วก็ที่เมืองลิเวอร์พูลที่อังกฤษเขาแห่กันวันที่ยี่สิบหกนะครับอยุธยาเย็นวันที่ยี่สิบห้าบ่ายสามที่สนามกีฬากลางแล้วก็แห่มาที่บึงพระรามครับก็ถ้าปิดร้านไทยก็จะรีบไปครับ มากินก๋วยเตี๋ยวต้องอิ่มท้องด้วยแล้วก็มีความสุขไปด้วยครับเอ่อเปิดแปดโมงครึ่งถึงไม่เกินสี่โมงเย็นนะครับตรงข้ามกับปั๊มปตทเสนาเลยปากทางเข้าวัดบางโพมาหนึ่งร้อยเมตรนะครับ